สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ มาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเครื่องข้างหลังนี้กัน เครื่องข้างหลังเนี้ยงบไม่สูงมาก งบจะอยู่ประมาณ 15 ตีไปก็คือ 15 พอดีครับ แต่จริงๆ ผมบอกเลย 15 สมัยนี้ได้เครื่องที่เป็น RTX แล้วนะ มาเรามาดูสเปคกันครับ CPU ครับ i3 ครับ 12100F นะครับ 12100F 4 Core 8 Thread นะครับ หรือ i3 Gen 12 นะ แรมครับ 16 จิกครับ Kingston Fury นะครับ Bus 3200 นะครับ เป็นแรม Duo นะครับ M.2 ครับ Samsung ครับ 500 จิก Samsung รุ่น SSD 980 นะครับ ตัวนี้เป็น NVMe แล้วนะครับ จะ Read Speed อยู่ที่ 3,500 MB นะครับ Mainboard ครับ ASUS ครับ Prime H610M-K-DDR4 นะครับ อ่ะ แล้วก็มาการ์ดจอครับ การ์ดจอ Galax ครับ GeForce RTX 3050 นะครับ ตัวนี้เป็น One Click OC นะครับ รุ่น One Click OC มีพัดลมเดียว ความจุแรมครับ8จิกนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราจะไป test เกมกันด้วย เครื่องใหม่มากทุกคนใหม่จริงๆ ผมบอกเลยว่าใช้งานแค่ 4 เดือนเท่านั้นเอง แล้วเป็นเจ้าของมือเดียว แล้วเขาประกอบมาเล่นเกมอะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะ แล้วเขาก็ไม่ได้ใช้เขาก็เลยมาแบ่งให้ผมนะ ผมบอกเลยใหม่มากเข้าไปดูใกล้ๆเลยครับ สวยครับ สวยทุกอย่าง และใหม่จริงๆ โอเคไปเรามาดูสเปคกันครับ นี่อีกรอบหนึ่งนะ อันนี้ผมเปิด CPU Z นะครับ i3 10 12100 นะครับ จริงๆมันมี F นะ ทีนี้มันไม่ขึ้น Mainboard Asus Prime นะครับ H610MK นะ แบบที่บอกไปเมื่อกี้นี้เลยนะครับ RAM 16 จิกนะ Bus 3200 การ์ดจอ RTX นะครับ 3050 นะครับ RAM 8 จิก GDDR6 โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไป test เหมือนเดิม 2 เกมครับ Hogwarts Legacy 1 เกม แล้วก็ Call of Duty Warzone 2.0 อีก 1 เกม เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ผมเข้าเกมแล้วละกัน ตัดครับแป๊บหนึ่ง อ่ะทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในเกมแล้วนะ ผมอยู่ใน Hogwarts Legacy แล้ว เออ แต่เมื่อกี้ผมลืมบอกไป Power Supply อ่ะ เรามาดู Power Supply กันครับ ผมก็ลืมพูดถึง Power Supply ไปเลย Power Supply ครับ AE 650 วัตต์ 80 พัทนะครับ ของ Aero Cool นะ โอเค มา เราไป test เกมกันต่อดีกว่า เรามาดู setting เบื้องต้นกันก่อนนะครับ setting ที่ผมเซตไว้ หน้าจอวันนี้ที่จอที่ผมใช้ test จะเป็น 27 นิ้ว Full HD นะครับ 144 Hz นะ DLSS เปิดนะครับ อยู่ที่ Quality นะครับ พวก VSync อะไรพวกนี้ผมปิดละ อ่ะ เรามาดู preset กัน preset อันนี้มันอยู่ที่ recommend นะ แต่ผมจะดันไปที่ Ultra เลย Ray Tracing เราปิดไว้นะครับ เพราะว่าการ์ดตัวนี้ผมคิดว่า Ray Tracing ไม่น่าไหวนะ เดี๋ยวเราจะ test กันที่ Ultra ก่อน ผมน่าจะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะ ผมจำไม่ได้ โอเค ผมอยู่ในฮอกวอตส์พอดีเลย อ่ะ อย่างที่เห็นครับตอนนี้ ตอนที่อยู่ในฮอกวอตส์เดิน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 ไปเรื่อยๆฮะ เดินไปที่มันมีคนกันเดินเดิน ความร้อนการ์ดครับอยู่ที่ 68 69 องศา กับการโหลดอยู่ที่ 92% นะครับ ไฟไม่กินเยอะครับ 115 วัตต์เอง พัดลมทำงาน 2,000 รอบ ตัวนี้พัดลมจะทำงานจี๊ดนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นการ์ดมันเป็นพัดลมตัวเดียวนะ CPU ครับ โหลดอยู่ที่ 35%นะครับ ร้อนอยู่ที่ 56 องศา แต่ i3 ไม่ต้องกังวลอยู่แล้วครับ i3 ไม่ร้อนเลย แถมประหยัดไฟมาก 32 วัตต์เอง แต่แรมเนี่ย 16 จิกตอนนี้เราใช้ไปเกือบหมดแล้ว เฟรมที่เห็นตอนนี้ 90 ครับ 91 92 93 เฟรมกับการที่เราเดินอยู่ในฮอกวอตส์นะ เดี๋ยวผมย้ำให้ดู setting อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่จะเป็น setting ที่ Ultra นะครับ Ultra ปิด ray อยู่ในฮอกวอตส์ผมคิดว่าเรา test Ultra ไปเลย เราเดินตรงนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เนาะ
Can you help me?
แต่ในฮอกวอตส์มันอาจมี drop มีหน่วงมั่งนะ เป็นเรื่องปกติเลย เพราะเกมเขาทำออกมามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว อาจจะมี drop ลงบ้างนี่เห็นไหม drop ลงไป 50 กว่าบ้าง 40 กว่าบ้างนะครับ เฟรมโดยรวมเนี่ยที่เราอยู่ในฮอกวอตส์เนี่ยสูงที่สุดที่เราเห็นจะอยู่ที่ประมาณ 90 กว่าเฟรม และ drop ต่ำที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ 48 เฟรม แต่ 48 เฟรมอาจจะเป็นการโหลดฉากกระตุกนิดนึง แล้วก็กลับมา 70-80 เฟรมที่จะได้เห็นนะ ไป เดี๋ยวเราไปเดินเล่นที่ฮอกมีดกัน แต่ผมบอกเลยว่าปรับ Ultra ราคา 15,000 เล่นฮอกวอตส์ปรับ Ultra แล้วได้เฟรมขนาดนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มกับราคามากนะ เพราะว่าราคาก็ไม่ได้แพงมาก แถมเราเล่นเกม Triple A ที่เป็นเกมแบบนี้ได้อะ ผมว่าโอเคเลยฮะ ไป เดี๋ยวเราไป ที่ฮอกมีดกันก่อนดีกว่า ไปฮอกมีดแล้วเดี๋ยวเราจะไปสู้กัน เหมือนเดิมครับ นี่ผมคิดว่าผมจะหาเกมอื่นเข้ามา test อยู่นะ แต่ผมก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะ test เกมอะไรดี ถ้าเพื่อนๆมีอะไรแนะนำก็มาพิมพ์ในคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อมา test ให้ อ่ะ อยู่ในฮอกมีดครับ ต่ำสุดที่เห็นเมื่อกี้อยู่ที่ 54 แล้วตอนนี้เฟรมก็อยู่ที่ประมาณ 68 69 นะครับ อันนี้ที่ฮอกมีดนะ แต่ในฮอกมีดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว มันเป็นที่เกมนะ เพราะการ์ดเราก็ไม่โหลดเลยนะ การ์ดมันวิ่งอยู่ประมาณ 90-80 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง เป็นทุกตัวฮะ การ์ด AMD ก็เป็นที่เรา test กันมาหลายๆครั้งอะ แต่ภาพสวยนะทุกคน ผมบอกเลย จริงๆ ถ้าเราลด setting ลงไปหน่อย ให้มันเหลือสัก high อะไรแบบนี้ ผมว่ามันก็ลื่นขึ้นนะ ผมว่าใน Hogsmeade น่าจะมี 60-70 ได้แหละ ไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันในป่า แล้วเดี๋ยวไปสู้กันครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปโดดร่มและไปยิงคนกัน ไปป่าด้านล่างดีกว่า ป่าด้านล่างนี่รู้สึกว่า ศัตรูจะเยอะหน่อย โดด โอเค พอเราออกมาอยู่ในป่าด้านนอก ตอนนี้การ์ดจอทำงานเต็มที่แล้วนะครับ อยู่ที่ 98-99% เลย ความร้อนไม่ถึง 70 ไม่ถึง 70 องศา เฟรมครับ drop ครับ ลงมาที่ประมาณ 50 เฟรม ถามว่า 50 เฟรมเล่นได้ไหม เล่นได้นะ แต่มันอาจจะมีแบบว่าหน่วงๆช้าๆบ้างอะ ผมว่าจริงๆมันสมควร ผมว่าเราสมควรจะปรับลดลงไปนะ โอเค เดี๋ยวลองบินไม้กวาดดูก็ได้ ลืมเปลี่ยนภาษา
Revelio.
บินไม้กวาดก็เหมือนเดิมครับ 50 นิดๆ มีให้เราสู้บ้างไหมแถวนี้ ผมจำได้ว่าแถวนี้มัน มีคนให้ตีเยอะอยู่นะ นั่นไง มี 60 ให้เห็นบ้างฮะ ไม่มีเลยวะ เราไปหาคนตีกันก่อน ผมหา ตรงนั้นมีไหม
This could prove dangerous if I'm not careful.
เนาะ ไม่มีใครให้ตีเลย โอ้ยไอตัวนี้โหดนะเนี่ย ผมบอกเลย
Crucio. Imperio.
เราไปเดี๋ยวฮะ
Revelio.
เล่นได้นะทุกคน แต่มันอาจจะไม่ได้แบบว่า 60 เฟรมอะไรมากอะ แต่ผมว่าถ้าเน้นภาพสวยเล่นได้ไหม เล่นได้นะ สำหรับคนที่รับได้นะ แต่ผมมองว่ามันมีอาการหน่วงไหม มันก็มีบ้างนะทุกคน เพราะว่าอันต้านี่คือมันปรับสูงที่สุดแล้วอะ พอมันสูงที่สุดแล้วมันก็แบบว่า มันก็โหลดแบบเต็มที่เลยอะ CPU นี่คือ ไอ้การ์ดจอนี่คือแบบว่าทำงานเต็มที่เลยฮะตอนนี้ เพราะผมหาคนตีไม่เจอเลยวะ แต่ผมว่าเลยต่อให้เราไปตีกันอะต่อให้แบบว่าไปต่อสู้กันจริงๆ ผมว่าเฟรมก็น่าจะราวๆประมาณนี้แหละ ไม่น่าจะเกินนี้ อาจจะมี drop ลงมาบ้าง แต่ก็ไม่น่าจะมากไปกว่านี้ แต่ผมคิดว่า เดี๋ยวผมลองลด setting ลงไปดูแล้วกัน ลดลงไปสักประมาณ สัก high แล้วกันเนาะดู high โอ้แต่ high ก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงนะ ผมว่าเล่นได้นะครับ ผมคิดว่าถ้าเอาลื่นจริงๆ คือจบจริงๆเลย คือ setting ที่ high ฮะ high ก็สบาย หรือถ้าใครอยากว่าอยากภาพสวยจะดันไปที่ 6 จะดันไปที่ ultra ก็ได้ครับ แล้วแต่ แต่มันก็จะหน่วงนิดนึงนะ นี่ก็จะมีเห็นไหมมี 70 80 ให้เห็นแล้ว จากที่เรา test ultra กันเมื่อกี้ก็จะมี 50 60 โอเค ผมว่าฮอกบอทเราพอแค่นี้ดีกว่า เพราะว่าผมหาคนไม่เจอเลยบินไปวนไปวนมา นะเดี๋ยวเราไปดูอีกเกมหนึ่งกันครับ สำหรับฮอกวอตส์ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า ไปครับ ผมตัดแป๊บหนึ่งทุกคนตอนนี้ผมหาห้องเจอละ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Call of Duty Warzone 2.0 นะครับ อันนี้เป็นโหมด Plunder เลยนะ โหมดใหม่ เก็บตังค์ โหมดนี้แหละ เราไม่ต้องกลัวตายแล้วทุกคน เพราะมันตายเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ พอมันตายแล้วมันก็เกิดใหม่ไม่เป็นไร เรา test ได้เต็มที่เลยอันนี้ โอเค เรามาดู setting เบื้องต้นกันก่อนครับ จอที่ใช้เหมือนเดิมครับ Full HD ครับ 144 Hz นะ Quality ครับ มา ผมปรับไว้ที่ preset นะ Quality preset ผมปรับไว้ที่ Extreme เลย DLSS เปิดนะครับ เปิดอยู่ที่ Quality แต่จริงๆผมว่าเราใช้ Full HD ปรับเป็น Balance ก็พอละ แต่จริงๆ Balance เฟรมก็จะเยอะหน่อยนะ แต่ Quality ภาพจะสวยกว่า โอเค ที่เหลือก็เป็น Extreme นะทุกคน ปรับ Extreme ก็ปรับสูงแล้วล่ะ ก็คือ Extreme ของเกมละ นี่ ผมว่าจบลื่น อย่างที่เห็นตอนนี้ครับ 80 90 100 เฟรมมีให้เห็น ผมว่าได้นะ สบาย ผมคิดว่าสบายเลยด้วยซ้ำ ความร้อนการ์ดจอครับ อย่างที่เห็น ไม่เกิน 70 องศา มี 70 ให้เห็นแล้วนะฮะ อยู่ แต่มันจะอยู่ราวๆประมาณสัก 69 70 นี่ไง 69 70 ประมาณนี้ การ์ดครับ โหลดเต็มที่ครับ 99% นะ ไฟตอนนี้กิน 111 วัตต์ 112 วัตต์ ตัวนี้ประหยัดไฟอยู่แล้วครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องค่าไฟเลยตัวนี้ ทั้งชุดผมคิดว่าก็ไม่น่าจะใช้ไฟเกิน 550 วัตต์นะ ผมว่าเหลือครับ Power Supply เหลือๆเลย เดี๋ยวเราเข้าเมืองใหญ่เลยเนาะทุกคน โดดไปเมืองใหญ่แล้วไปซัดกันในเมืองใหญ่เลย เฮ้ย หรือว่าไปที่คนเยอะๆกันดี เดี๋ยวผมดูก่อนด้วยว่าเขาไปไหนกัน เราจะโดดไปใส่กับเขาเลย โอเคไปครับ ผมคิดว่าโลฮานออยฮะ โลฮานออยต้องมีคนแน่นอน โดดตอนโดดร่มลงมาครับ 111 เฟรม 114 เฟรมมีให้เห็น เดี๋ยวนี่ขอแล้วกันเนี่ย mark ไว้เลย ลงเมื่อไหร่จะเสร็จเราเมื่อนั้นเลยฮะ หรือเราจะเสร็จมันต้องรอดู ยังไงลงไหมลงไหมพี่ เฮ้ยโหวิ่งช้าจังเลย เมื่อกี้เขาลงไปตรงไหนแล้ว ได้ครับตัวหนึ่งฮะ ไอ้ผมว่าไอ้นั่นคือเพื่อนมันเอ้ยเอ้ย โอ้โหเพื่อนมันจริงด้วยแล้วตัววิ่งช้ามากเลย อย่างที่เห็นเฟรมครับ80 90 100มีให้เห็นครับ ผมว่าสบายครับ Extreme ยังได้ขนาดนี้ ผมคิดว่าถ้าปรับลดลงไปก็100บวกฮะ ผมว่าผมลืม หนึ่ง ตรงนี้คนลงน้อยจัง แต่ถ้าเปิด DLSS อะ เห็นสังเกตไกลๆไหมฮะ ไกลๆมันจะ มองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่อ่ะ อ๋อ งั้นฮอคนเนี่ย แต่ผมว่าถ้าเปิด DLSS ไว้ที่ balance ผมว่าก็โอนะ เฟรมมันก็มีร้อยให้เห็นบ้างนะ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้มันเป็น Quality ดู ก็ไม่แทบไม่ต่างอะไรกันเลย เฟรมก็พอๆกันฮะ อาจจะน้อยกว่ากันประมาณ 5-6 เฟรม ก็ 90 มีให้เห็นนะตอนนี้ เขาไปไหนกันแล้ววะคนเมื่อกี้นี้ โอเค แต่ผมคิดว่า ถ้าอยากลื่นอ่ะ เซตแบบนี้ก็ลื่นแล้วครับ แต่ถ้าอยากภาพสวยกว่านี้ ผมว่าปรับเป็นตัวนี้ แล้วภาพมันจะสวยเลย เปลี่ยนจาก DLSS ให้เป็นตัวนี้ อะไรเนี่ย CAS เนี่ยฮะ ปรับที่ผมเล่นผมก็ปรับตัวนี้แหละ เพราะภาพมันจะสวย สวยกว่าเดิมเยอะเลย คราวนี้มองไกลๆก็ไม่ลางแล้วฮะ แต่เฟรมจะ drop ลงมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เฟรมจากเมื่อกี้ที่เราเห็นจะ 80 90 ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ drop ลงมาอยู่ประมาณ 70 80 แล้วฮะ แต่ภาพมันสวยขึ้นไง เนี่ยเห็นไหม ไกลๆมันจะไม่ลางละ ตัวผมเองอะผมจะปรับแบบนี้เล่นนะ ผมจะไม่ใช้ DLSS เพราะว่าผมมองว่า DLSS เวลามองไกลๆแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นนะ มันเบลอๆ แต่เฟรมมันเยอะจริง ผมไม่เถียงเลย ว่าผมต้องไปโดดไปตายที่อื่นเลยนะ เดี๋ยวไปโดดที่อื่นไง อยากให้คนมันเยอะๆผมว่าเดี๋ยวไปเมืองใหญ่เลยดีกว่า เพราะคลิปมันเริ่มจะนานละเดี๋ยวผม ไม่อยากให้มันนานมาก แล้วมันลงตรงนี้ไม่เปลี่ยนที่เลยเว้ย นี่เห็นไหมภาพมันจะสวยสวยกว่าเดิมมากแต่คือมันจะ drop อะเฟรมมันจะ drop ลงค่อนข้างที่จะเยอะเลยนี่มี50เฟรมแล้วให้เห็นแล้วตอนนี้ โอ้ยผมเจอละ โอ้ยไม่ตาย นะฮะเราจะไปซ้ำมันเอาให้มันตาย โอ้ยโอ้โหสองคนเลย เดี๋ยวผมลอง setting แบบนี้ดีกว่าให้ภาพสวยแต่เราเพิ่มเฟรมนิดนึง จาก Extreme ครับลดลงไปให้เป็นสัก Ultra ก็ได้ดูสิจะเพิ่มเยอะไหม Ultra ก็ไม่ได้ต่างกันเลยฮะ <laughs> ไม่ต่างกันเลย ผมว่าไป balance แหละดีละ ลองไป balance ดูครับ ว้า balance โดดเลยครับขึ้นมา70ละ80ละ ผมว่าถ้าอยากได้ภาพสวยแล้วเวลาเล็งแล้วมันไม่ลางอ่ะไม่ลางๆอ่ะผมคิดว่าเซตแบบนี้ได้แล้วก็ปรับตัว setting ให้เป็นสักบาให้มันเป็น balance แบบเมื่อกี้ ภาพไม่ได้แย่เลยนะทุกคนดูภาพดูเงาดูอะไรเห็นไหม ว่าได้อยู่อันนี้ได้อยู่ไปเดี๋ยวเรา จะเดินไปถึงมันไหมนะ ตัวมันหนักๆเดินช้าๆเลย โอเคผมว่าเท่านี้ก็น่าจะเห็นได้ชัดแล้วนะครับ อย่างที่เห็นตอนแรกถ้าเปิด DLSS ปรับ Extreme เลยเปิด DLSS เฟรมก็จะอยู่ประมาณสัก 80-90 อาจมี100ให้เห็นถ้าปรับแบบ Extreme แต่เปิด DLSS ที่ balance นะแต่พอมาเปิดที่ Quality ก็เหมือนเดิมครับไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะอาจจะมี 80-90 แต่ก็ตกลงมาหน่อยแต่ถ้าอยากให้ภาพสวยแบบที่ผมปรับ แล้วปรับเป็น Extreme เฟรมมันก็จะ drop นะอยู่ประมาณ 50-60 ถึง 70 แต่ถ้าปรับ balance แล้วเน้นภาพสวยแบบนี้ผมว่าจบครับ 80 เฟรม 80 เฟรมผมว่าสบายครับ Call of Duty 3050 มันเล่นได้อยู่แล้วนะ ผมว่าเหลือๆเลย โอเคเนาะฝากพอแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งตัวครับผมเป็นตัวชุดน้ำเปิดสวยๆเลย เป็นคิวต่อไปเดี๋ยวปิดคลิปนี้ก่อน เดี๋ยวต้องถ่ายคลิปหนึ่งด้วย โอเค ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับเซตนี้ 14,990 บาท 14,990 บาท เท่านั้นเอง แล้วคุณก็จะได้เครื่องมือหนึ่งเอ้ย เครื่องมือสอง แต่สภาพนี่เหมือนมือหนึ่งเลย แล้วก็ใช้งานไม่มาก แถมใช้งานมือเดียว ไม่ใช่การ์ดขุด 100% ครับ เพราะว่าประกันวันเดียวกันหมดทั้งเครื่องเลยนะครับ ฝากไว้ละกันสำหรับตัวนี้ 14,990 บาท สวัสดีครับ